มึงทำคอนเทนต์
เนมทำอะไรคะ
โอ้ยแยกไข่มดแดงค่ะ
ว้าย
โอ้ยยอดสูงมากเลย
ไหนดูรังมดแดงหน่อยค่ะ
โอ้ยนี่ค่ะโอ้
อ๋อตายแล้ว
ย มีไข่ไหมคะ
เหมือนรังกูเลย
โอ้เนมดาวมานาค่ะเฮียไข่มดแดง้ค่ะ
โอ ย น่า
เอาเยอะๆนะคะ วันนี้อยากก้อยไข่มดแดง
โอ้ย
มาแต่
เน่น้ำก้อยตัวแรกให้ให้อาโลปดให้ให้อาโลปดให้
เอาออกไป เป็นหนึ่งคมเลย
หมานค่ะน้ำก้อยหมานค่ะ
หมานค่ะอุตส่าห์อุตส่าห์บอกหัวร้องเขาเข้าเมื่อกี้
สัตว์จะบูลลี่เขาปลามาด้วยเฉยว่ะ
เออ เฮ้ย ต้องให้อีกาตัวเมื่อกี้ผ่านมาใหม่ เฮ้ย ผ่านมาใหม่
บ้านมาใหม่
ลงมาดูดิ
เออ
เออเออโอ้ยแบม
อะก่อไฟเลยค่ะ
มามา มาสองรอบจะไปไหนอีกตัวเลย
อืม
ก่อไฟเลย
โอ้เป็นนาง
เขาเก็บจังได
จะเก็บไปเถอะ
เก็บจังได
เนมทำไรอ่ะ
อุ้ย ฉันเก็บสะเดาเธอ
จะหาดอกดอกๆมันเถอะแม่
ทำไมมันสูงจังเลยอะ
หาดอกดอกนั่นน่ะน่ะปีนขึ้นไปบนนั่น
เอาช่อที่มีดอก
โหอุ้ยทำไมมัน
นี่ไงนาง
เนี่ยมดแดง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ล่าสุดนี่จ้ะ
ปีนละเด้อ
แปลงร่างจ้ะ
เป็นลิงแล้ว เย้ว่ะเอา
เดี๋ยว
เกี๊ยวสะเดาจืดจ้ะ
พี่ เมียหงอคงค่ะ
ยอด
เมียงงคงบอก
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันนี่น่ะ มันยวดมันมีตัว
นี่ยอดมันอยู่
ยามุยามินี่น่ะ
อ่ะเหลือเหลือเหลืออีกหนึ่งคน
นู่นค่ะฝีมือสามีฉันค่ะ
หนึ่งคน
นี่แบมเร็วๆเมียเจ้านะ
ตัวใหญ่เบลเลอร์เบอเทิมค่ะ ไป
ไว้เร็วๆ
ว้ายตายแล้ว
นี่ อีกหนึ่งแต้มครับ เหลือคนนู้นครับ ยังไม่ได้หยังกับเขาเลยครับ
สองไม่ตัว
ตัวใหญ่นู่นครับ แต้มแรกเป็นน้องก้อยนะครับ แต้มที่สองเป็นจัเต้นะครับนู่นนู่นคนนู่นรออยู่นะจ๊ะไอ้ายหนุ่มเบตาโกครับ
จะได้ไหม่แต้มวันนี้
โฟม มันดูด ไม่ไม่กินมันดูดพอดูดมันโฟมมันจะเข้า
มาเด้ อ
เธอหันมาทางนี้มาปวดทางนี้ ดูด้วย
สุดยอดจริง
เลยได้แล้วได้แล้ว
ทอดแล้วเดี๋ยวทอดแล้ว
วันนี้เรามาตกปลา
เออ มีคนทำใจแล้วกูบอกไปกินพักสะเดาเลยเด้
นี่ดูบรรยากาศเรา
โฟมมันจะเข้าหาเวลา
อมันบ่ได้ฝาก
แย่อยู่บกะชนะเมีย
แบ่งให้กินเยอะ
ดูบรรยากาศ อันนี้หมายเลขหนึ่งนะครับ อยู่นี่นู่นอีกคนหนึ่งหมายเลขสองผู้เข้าแข่งขันวันนี้
บกล้าจับเลยว่ะ
นู่นหมายเลขสามเห็นแต่หัวเห็นไหมน่ะ
แต่เราจับอาวุธเขาก็จะนับเราไง
คนนี้ คนนี้ได้หนึ่งแต้ม คนนี้ได้หนึ่งแต้ม
เดี๋ยวดู
เหลือคนนู้นยังไม่ได้จักแต้มนั่นได้หมดแดงลังหนึ่งแล้วเมื่อกี้นี่
อืมป้าหน่อย
อืมนั่นๆ
ปลาน้อยแล้วก็ก็กินโดดจุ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 ดอิ่มอ่ะมาให้อาหารปลาทีละเลือ
มาให้อาหารปลานี่บรรยากาศบรรยากาศ
เรามาให้อาหารปลานะจ๊ะ
ถ้าตัวไหน
เพลิดเพลิน
ถ้าตัวไหนซัวหน่อยก็บิดกลับ
โอ้จริงจังสุดอะผู้เข้าแข่งขันฝ่ายหญิงของเรา
หมักเม่น
จริงจังสุด จริงจังสุด
จนมันอิ่มแล้วตอนนี้นะ
กินให้หมดเลยเด้อปลาตัวนี้เด้
มันอิ่มแล้ว
อ กินให้หมดเด้อปลาตัวนี้ก่อยเอ้ย
ไอ้มาคันนี้บ่เนี่ย เอาคันนี้ไหมเนี่ย เปลี่ยนเบ็ดบ่
เบ็ดเบ็ดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว